เราไปต่อไปนะครับ ก็ต้องเรียนเชิญท่านพี่เสเหมือนเดิม ยืนรอตรงนั้นเลยดีไหม
ต่อไป วิ่ง 1,500 เมตรหญิง 35 ปีขึ้นไปครับ เราก็เรียนเชิญท่านสาธารณสุขอำเภอเมืองจนจบนะฮะ ที่ 3 คุณน้ำอ้อยสุขสวัสดิ์สีแสด ที่ 2 ครับคุณปนัดดาลิ้มธงเจริญสีชมพู และที่ 1 ครับคุณลัคนาบุญมาสีม่วง
ร่วมถ่ายรูปด้วยนะครับ นักกีฬามหาสนุกขอให้เตรียมพร้อมเลยนะครับ หลังจากมอบรางวัลเสร็จเราก็จะมีการแข่งขันกีฬามหาสนุก
ต่อไปเป็นรายการ 1,500 เมตรหญิง 40 ปีขึ้นไปที่ 3 คุณณัฐสุคนแขกสะอาดสีม่วงครับ ที่ 2 คุณอัญชลีจิตปรีดาสีชมพู และที่ 1 คุณรัตนาเลิศรุ่งชัยสกุลสีชมพู พี่เสรีอีกหนึ่งชุดพี่ชุดสุดท้ายนะครับเชิญครับ
ของานหนักหน่อยฮะ1,500 เมตร ใช่ฮะชื่อ
ขออนุญาตประกาศ 1,500 เมตรชาย 40 ปีขึ้นไปก่อนนะครับ ที่ 3 ครับคุณพิเชษฐ์ภูลเพิ่มสีแสดครับ
เอาให้ออกไป
ที่ 2
ฉันถ่ายวิดีโอ
หมอชาญชัยลิ้มธงเจริญครับสีชมพู
เดี๋ยวหาให้
และที่ 1 ครับ Winner is Winner is บรรจริต วิ่งเกือบทุกรายการ ต้องประกวดเขาหน่อยครับ ขอขอบคุณท่านสาธารณสุขอำเภอเมืองครับพี่เสรีเกียรติกมลทองครับ ขอเรียนเชิญคุณพี่กมลครับ นะครับอินทรวิชัยครับท่านสาธารณสุขอำเภอ พานทองครับ มอบเหรียญต่อไปพี่ช่วยกันทำมาหากินหน่อยครับพี่ครับ สงสารพี่เสครับ